สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีน ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ธันวาคม พุทธศักราช 2564 แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีมีนนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15ธันวาคมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมานะคะ ก็จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ท่านค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ท่านก็เอาไปฟังให้ตรงกับคลิปและตรงกับชีวิตของท่านมากที่สุดเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีมีนมีดาวพระอังคารนะคะ เป็นดาวเกี่ยวกับการเงินค่ะ โคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพสุภะก็แสดงว่าในช่วงระยะนี้นะคะ การเงินของชาวราศีมีนถือว่าดีเด่นมากๆเลยนะคะ เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะเห็นได้ว่ามีดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะ มาอยู่ร่วมด้วยดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ เมื่อเข้ามาก็มักจะเกิดอุบัติเหตุทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีนมีเกณฑ์จ่ายเงินออกแบบปุบปับปุบปับไม่ทันตั้งตัว ไม่ใช่รายจ่ายที่เป็นประจำของทุกๆเดือนนะคะ อาทิเช่นนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอาจจะชำรุดเสียหายจะต้องซื้อใหม่ หรือรถเสียจะต้องมีการเสียเงินในการซ่อมรถนั่นเองนะคะ เราก็มาดูในเรื่องการงานของชาวราศีมีนเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ หมายถึงดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ช่วงประมาณเดือนนะคะ ตุลาคมนั้นนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้คือการงานของชาวราศีมีนอยู่ในภพโชคลาภนะคะ แต่ได้ตำแหน่งนี้ก็หมายความว่าดาวดวงนี้นะคะ โคจรถอยหลัง ความแน่นอนในเรื่องรายได้ ความแน่นอนในเรื่องโชคลาภในทางด้านการเงินนั้นนะคะ ยังไม่โดดเด่น เพราะดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังแล้วได้ตำแหน่งนิดค่ะ แต่หลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ดาวดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศนะคะ แต่เดินไปตามปกติแล้วนะคะ ไม่มีการถอยหลัง หรือไม่มีความแน่นอนอะไรไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ให้มีความอดทนในเรื่องของการงาน การงานของท่านในช่วงนี้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมก็คืออาจจะเอา ความรู้เก่าๆหรืออาชีพเก่าๆที่เคยทำมานานแล้วเอาขึ้นมาทำในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งนะคะการงานตรงจุดนี้นะคะก็ยังไม่เป็นที่รู้จักหรือการงานตรงจุดนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่เห็นในความสามารถของท่านหรือจะมีอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้อดทนนะคะเพราะอย่าลืมนะคะว่าดาวดวงนี้นะคะหลังจากเมษายนปี65ค่ะเขาก็จะโคจรไปทับลัคนาของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานะคะตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้นะคะไปจนถึงเมษาปี65เลยขอให้ท่านมีความอดทนในช่วงระยะเวลานี้นะคะและหลังจากนั้นนะคะการงานของท่านก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องต่อไปเราก็มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะดาวประจำของเรือนคู่ครองหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้ามนี้นะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานของชาวราศีมีนแน่นอนเลยนะคะเมื่อเข้ามาอยู่ในภพการงานก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะมีการปรึกษาหารือกันพูดคุยกันในเรื่องของการงานนั่นเองก็ถือว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะความรักความผูกพันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเมื่อดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะมาจากภพสหัชชะกับภพมรณะนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภแล้วเจอกับดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกันค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมีนก็ต้องให้ระมัดระวังคนรอบข้างนะคะเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมา ทำอะไรให้เรารู้สึกไม่สบายใจในเรื่องของการเงินไม่สบายใจในเรื่องของการเดินทางไม่สบายใจในเรื่องของการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีความระมัดระวังแล้วก็มีสติให้มากๆเช่นเดียวกันนะคะเมื่อดาวคู่นี้มาเจอกันก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะแต่การพยากรณ์เช่นนี้นะคะบางท่านก็อาจจะไม่เกิดนะคะอย่าวิตกกังวลเกินเหตุเมื่อเรารู้ว่าอะไรจะเกิดหรืออะไรน่าจะเกิดเราก็เอามาเตือนตัวเราเองนะคะให้ระมัดระวังตัวให้มีสตินั่นเองค่ะ จีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะประสบ ความสำเร็จในเรื่องการงานมีความรักที่อบอุ่นการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ